สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 25 มกราคม 67 พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรื่อง Geographic Risk อย่างที่บอกและเรา ignore ไปได้เลย มาดู Macro Outlook ในการที่จะลงทุนดีกว่า จากนี้เป็นต้นไปรอเฟดที่จะ ลดดอกเบี้ย น่าจะเดือนพฤษภา 85-90%เชื่อว่าอย่างนั้นละ เพราะตัวเลขต่างๆที่จะออกมาจากนี้จนถึงสิ้นเดือนและอาทิตย์หน้า 31 ที่เฟดจะต้อง minute ออกมานั้นจะแสดงชัดเจนว่ายังไงซะดอกเบี้ยต้องลดจบสิ้นของการขึ้นดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเงินเฟ้อน่าจะอยู่ใน in line ที่จะ control ให้ได้ลงมา 2 ถึง 2.5 ยังต่ำๆในปีหน้าคือ 25 ผ่านพ้นการเลือกตั้ง November แล้ว ที่จะเลือกกันระหว่าง rematch โดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนใครจะเป็นผู้ชนะ เรื่องของมาตรการต่างๆ ที่จะช่วยเหลือแต่อย่าลืมว่าการผ่านงบประมาณที่ขาดดุลถึง 34 trillion US ดอลลาร์สร้างทำให้ ภาวะเศรษฐกิจในอเมริกาในอนาคตจะมีปัญหาแน่นอน เพราะการกู้ยืมเงินและใช้จ่าย การต้องหาสร้างรายได้อยู่ฉะนั้นรายได้ที่มาจากไหนครับ ส่วนใหญ่มาจากเรื่องของอาวุธสงครามและ raw material คือน้ำมัน ซึ่งยังมีอีกเยอะในการที่จะ สร้างกระแส ในขณะที่ยุโรปนั้นกำลังเพลี่ยงพล้ำเจอปัญหา ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ชนะแน่นอนครับ สงครามยูเครนจบภายใน1อาทิตย์อย่างที่ทรัมป์พูดไว้ ยุโรปจะเป็นผู้เสียหายโดยเฉพาะ EU และก็นาโตซึ่งใช้กองกำลังทหารไปเยอะมาก อาวุธสงครามและจะต่อกรกับรัสเซีย ซึ่งมีอาวุธสงครามทุกอย่างเลยนะครับ และมีพันธมิตรอย่างน้อยอาวุธของเขาคืออะไรครับ agriculture commodity ทุกอย่างทั้งน้ำมันแก๊ส ซึ่งทุกคนต้องพึ่งพาทั้งนั้นในตลอด 10-20 ปีข้างหน้าอยู่ ถึงแม้อุตสาหกรรม EV รถยนต์ไฟฟ้ามาก็จริง แต่รัสเซียก็มีลิเธียม ถึงแม้จะมากที่สุดคือโบลิเวีย แล้วก็อาร์เจนตินา แล้วก็ชิลี แล้วก็มาออสเตรเลียในแถบนี้ ซึ่งมีปั๊มออกมามากถึง 60,000 ตัน ขณะที่จีนนั้นแค่ 10,000 ตัน แต่ผลิตรถยนต์ไปตั้ง 30 ล้านคัน ขายในประเทศก็มหาศาลแล้วฉะนั้น BYD ของจีน EV ที่จุดประกายออกมา แล้วหัวเว่ยเป็นมือถือจะต่อกรกับ Apple แล้วก็ Samsung นี่คือสิ่งที่จีนภาพผนวก แต่ตลอดปี 66 ที่ผ่านมาออกมาแล้วครับตัวเลขเศรษฐกิจทั้งหลายว่าเป็น hedge fund short หุ้นมากที่สุดของโลก ตลอดทั้งปีรวมทั้งประเทศไทยด้วยฉะนั้นจีนถึงได้กำหนดออกมาโดยรัฐบาล support 2 ล้านล้านหยวนที่จะตั้งกองทุนขึ้นมา support หุ้นขึ้นมา เพื่อเป็น overreact เกินไป ขณะที่คนอื่นๆของโลกนั้นจะสามารถตั้งได้เหมือนหรือไม่ แม้แต่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ตั้งไม่ได้แน่ ไม่เหมือนเมื่อ 30 ปีที่แล้ววายุภักษ์นะครับ ที่เรา support fund เกิดขึ้นที่ crisis กับตลาดหุ้นไทยเมื่อ 30 ปีที่แล้วเป็นอย่างต่ำ ฉะนั้นจีนก็กำลังทำแล้วครับ เหมือนกับเกาหลีไม่ให้short sell ถึง1มิถุนานี่คือภาพผนวกของทั้งหมดตลอดหุ้น ปี 66 ต่อเนื่องมาปี 67 ในปีนี้ ขณะที่อเมริกาเพราะเรื่องสงครามนั้นทำให้เศรษฐกิจเขายังเติบโตแข็งแกร่ง นี่คือภาพรวมขณะที่คนอื่นอ่อนแอทั่วโลกอยู่แล้ว และญี่ปุ่นซึ่งมีชัดเจนกำลัง rebound กลับอย่างมากมาย และจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่เรื่องสกัดเงินเฟ้อของญี่ปุ่น ซึ่งตลอด 20 ปีขึ้นมา เป็น เงินฝืดนะครับ เป็นติดลบตลอดแต่จะต้องขึ้นแต่วอร์เรน บัฟเฟตฉลาดมากนะครับ ปีที่แล้วมกราเขาซื้อหุ้น 66 ญี่ปุ่นไว้มหาศาล ตอนนี้เขาจำขึ้น เพราะในรอบ 34 ปีสูงสุดเลยครับ ถึง 36,000เข้าไปละ นี่คือภาพรวมเราต้องเป็นแบบวอร์เรน บัฟเฟตแล้วประเทศไทยตลาดหุ้นไทยก็น่าจะจุด bottom ไปเรียบร้อยแล้วกำลังที่จะ gearing ขึ้นมาใหม่ อยู่ที่รัฐบาลจะทำยังไงศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินคุณพิธานก็จบสิ้นไปละ โชคดีที่ศาลเอื้อประโยชน์ในเรื่องของว่าไม่ได้ดำเนินกิจการนะครับ แต่ถือหุ้น 1 2 3 ผิดชัดเจน ขณะที่ดู 112 ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีออกมาอย่างไร และต่อเนื่องจากนี้เป็นต้นไปจะมียุบพรรคหลังจากศาลรัฐธรรมนูญตีความในวันที่ 31 วันพุธหน้าหรือไม่ เรามาดูตรงนี้ จับนี้เราดูการลงทุนดีกว่านะครับ Fund Manager Medium to Long Term ท่านมีเงินต้องเก็บหุ้นเข้าพอร์ต โดยเฉพาะกลุ่ม Banking ยังไงต้องปล่อยสินเชื่อ กลุ่มธุรกิจใหม่ยั่งยืน ชัดเจนนะครับ คืออุตสาหกรรม EV รถยนต์ไฟฟ้าที่จะแข่งขันสูง และไทยจะเป็น hub ของ region นี้ที่จะจีนเข้ามาทุ่มมหาศาลผลิตส่งออก เราจะได้ผลประโยชน์ เรามี raw material ถึงแม้ลิเธียมไอออนจะกลั่นออกมาได้แค่ 160,000 ตันก็แล้วแต่ ก็โดยภาพรวมก็ยังดีแล้วครับผลิตหุ้นรถยนต์ได้เป็น 1 ล้านคันขึ้นไปแข่งและถูกกว่าของนิกเกิลไอออนของอินโดนีเซีย อินโดนีเซียจะเลือกตั้งในวันที่ 14 กุมภานี้ก็คงเป็นต่อเนื่องจากโจโควีบริหารต่อและแข่งขัน ดึงอีลอน มัสก์เข้ามาลงทุนในแถบนี้ทั้งหมด และของธุรกิจจีนที่ก็ไปที่อินโดนีเซียเหมือนกันนะครับ เราจะต้องสร้างให้ดีออกธุรกิจต่างๆให้ดี ฉะนั้น sector ที่แกร่งยังยืนยันว่าคอมพิวเตอร์ component ทุกอย่าง mobile 5G AI ทั้งหมด chip supply chain เก็บสะสมหุ้นที่ถูกถล่มลงมาอยู่ขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็น short selling หรือว่าขาย profit แล้วลองมาซื้อข้างล่าง แต่อย่างน้อยเงินบาทเราแข็งแน่ในสิ้นปีนี้ อยู่ที่ 34 บาทเป็นอย่างต่ำแน่ ๆ นี่คือภาพรวมนะครับ ตอนนี้อยู่ 35.8 นี่คือโอกาสเป็น chance ที่ทุกคนจะไหลเข้ามา overweight ในกลุ่มของญี่ปุ่นต่อเนื่องเกาหลีใต้ ไต้หวัน และอินเดีย แล้วก็ต้องมาใน Southeast Asia คือไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเวียดนามแข่งกัน ไทยเราจึงเป็น hub ของอุตสาหกรรมในเรื่องของ healthcare อุตสาหกรรมของรถยนต์ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมของ AI ที่หัวคุ้ยจน ดีดนำไทยอยู่ เป็นจังหวะเก็บ ยืนยันว่ากลุ่ม healthcare BH BDMS BCH ทุกอย่าง ที่เป็นเกี่ยวกับโรงพยาบาลไทยจะเป็น hub region ใครจะเติบโตแกร่ง และอุตสาหกรรมแน่นอนครับ AI ทั้งหมด Delta Qualcomm HANA KCE เก็บเข้าพอร์ตให้เหมือนกับที่วอร์เรน บัฟเฟตเขาซื้อ Apple เมื่อ 5 ปีที่แล้ว เช่นเดียวกันครับ เมื่อศึกษาดีแล้วต้องซื้อเข้าพอร์ตก่อนแล้วครับ ก่อนที่ทุกคนมา weighted overweight ในครึ่งปีหลังนี้ ซึ่งเงินทุนจะไหลบ่าเข้ามา ฉะนั้น SET Index ของไทยนั้น สิ้นมกราก็คงทดสอบแล้วครับ 1,380 ถึง 1,400 จุด ในอาทิตย์หน้า และอย่างน้อยๆ Q1 ก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับ 1,400 1,430 จุด และในครึ่ง second half น่าจะจุดทดสอบ 1,500 1,520 จุด ครึ่งปีหลังที่เงินทุนไหลบ่าเข้ามาต้องซื้อแน่นะครับ Big Cap คือ Banking กลุ่มของ Energy คือ Trading Port ไปเรื่อยๆกองกลุ่มของ Core Port ก็คือกลุ่ม EV Car Supply Chain Delta Qualcomm HANA KCE แล้วก็อุตสาหกรรมที่เป็น Construction และ Healthcare ทั้งหมด และอุตสาหกรรมท่องเที่ยวธุรกิจ CPO CRC พวกนี้ก็จะมาแน่นอน รวบเก็บให้ดีครับ ฉะนั้นโอกาสของหุ้นที่จะดีดกลับไป 1,600 1,620 จุดสิ้นปีสูงโดยกลุ่ม Banking กลุ่ม Insurance แล้วก็กลุ่มของ Leasing นั่นคือปล่อยสินเชื่อ แล้วก็กลุ่มของแน่นอนของ Energy Supply Chain กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ โซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มจะจำขึ้นทั้งนั้น เลือกลงทุนให้ดีแล้วครับ ตัดสินใจซื้อเถอะครับ ไม่ต้องไปสนใจเหตุที่จะ short ลงมา ยังไงเขาเจอของจีนทำอย่างนี้เขาต้องซื้อ cover แถบนี้ แล้วจะ rebound กลับทั้ง region อยู่ดีครับ เจอกันครับ 1,600 1,620 จุดสิ้นปี สวัสดีครับ